สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ NBT south รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะคุณผู้ชม โดยในสัปดาห์นี้นะคะคุณผู้ชมคะเราจะมาเริ่มต้นกันที่เรื่องของการสนับสนุน Soft Power ภาคใต้ของรัฐบาลกันก่อนเลยนะคะ โดยเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะ นายจิรายุห่วงทรัพย์ค่ะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการเปิดเผยนะคะว่าก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะ พันตำรวจโทวรรณพงษ์คชรักษ์ค่ะ เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าสอบตนะคะ ได้นำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ค่ะ เข้าพบกับนายภูมิธรรมเวชยชัยค่ะ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีค่ะ เพื่อที่จะมีการประชาสัมพันธ์การจัดแสดงสินค้านะคะ Taste of Southern ค่ะ ซึ่งเป็นอัตลักษณ์พื้นถิ่นจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ซึ่งก็จะสะท้อนความหลากหลายทางวัฒนธรรมและภูมิปัญญาในพื้นที่ พร้อมนำเสนอแนวทางการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ค่ะ เพื่อที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่อย่างยั่งยืนนะคะ โดยมีพันตำรวจเอกทวีสอดส่องค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ค่ะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะ นางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชค่ะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ และนายเดชอิศขาวทอง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยร่วมด้วยนะคะ โดยในโอกาสนี้ค่ะ นายภูมิธรรมก็ได้มีการรับฟังนะคะ ภาพรวมเกี่ยวกับการจัดแสดงนิทรรศการ Taste of Southern นะคะ ซึ่งก็จัดขึ้นโดยสอบต.เพื่อที่จะมีการผลักดันผลิตภัณฑ์จากจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ เข้าสู่ตลาดระดับประเทศและระดับสากลนะคะ สำหรับสินค้าและผลิตภัณฑ์ที่นำมาจัดแสดงในครั้งนี้เนี่ยทางสอบต.ก็ได้มีการจัดสรรนะคะ สินค้าพื้นถิ่นในพื้นที่จชต.ที่มีความโดดเด่นค่ะ มากกว่า สามสิบ ผลิตภัณฑ์ด้วยกันประกอบด้วยอาหารและเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็มีเครื่องแต่งกายนะคะ แล้วก็สิ่งทอและหัตถกรรมนะคะ เครื่องประดับเครื่องสำอางนะคะ มีผลิตภัณฑ์ของใช้และสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ รวมไปถึงผลิตภัณฑ์จากศูนย์ศิลปาชีพค่ะ อาทิผ้าบาติกก็ดีนะคะ ผ้าปาละงิงนะคะ แล้วก็มีผ้าปาเต๊ะ มีกระเป๋าย่านลิเผา แล้วก็กระจูดด้วย รวมไปถึงรองเท้าสุขภาพที่มีการแปรรูปจากยางพาราค่ะ มีกรงนกนะคะ มีว่าวเวอร์ฮามัสค่ะ โดยผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องดื่มที่นำเสนอเนี่ยก็มาในลักษณะของกระเช้าค่ะ โดยภายหลังการรับฟังรายงานค่ะ นายภูมิธรรมก็ได้มีการเยี่ยมชมนิทรรศการนะคะ พร้อมมีการสนทนานะคะ ให้กำลังใจผู้แทนกลุ่มผลิตภัณฑ์จากชายแดนใต้ค่ะ รวมถึงมีการกล่าวชื่นชมความสามารถและความคิดสร้างสรรค์ของประชาชนในพื้นที่ค่ะ พร้อมทั้งมีการเน้นย้ำนะคะว่ารัฐบาลเนี่ยมุ่งส่งเสริมการสร้างมูลค่าเพิ่มนะผ่านทาง Soft Power ค่ะ ที่จะสะท้อนอัตลักษณ์ของไทยค่ะ โดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนใต้ที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมนะคะ แล้วก็ศักยภาพในการพัฒนาเศรษฐกิจรากฐานอย่างเข้มแข็งอีกด้วยค่ะ อีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชมที่ประเทศไทยเราเนี่ยก็มีความโดดเด่นไม่แพ้กันนะเรื่องของคอสเพย์ค่ะโดยเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะนางสาวแพทองธารชินวัตรค่ะนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้มีการมอบหมายนะคะให้นายพลภูมิวิพัฒน์ภูมิประเทศค่ะซึ่งเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรมนะคะเป็นประธานในพิธีเปิดการประกวดคอสเพย์ชิงแชมป์ประเทศไทยค่ะหรือว่า Cosplay World Thailand สองพันยี่สิบห้า นะ ซี ดับเบิลยู ที สองพันยี่สิบห้า ค่ะโดยมีนางโชติกาอัครกิจโสภากุลค่ะรองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะคะแล้วก็มี นางยุติกาอิสรางกูลณอยุธยาค่ะอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะแล้วก็นางสาววราพันธ์นะคะชัยชนะสิริค่ะรองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะนางมงคลทิพย์รุ่งรามรุ่งงามเลิกค่ะผู้อำนวยการสถาบันวัฒนธรรมศึกษานะนางสาวปานิสาเตียวพิพิธพรค่ะผู้เชี่ยวชาญในด้านของเครือข่ายและชุมชนค่ะปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกองส่งเสริมวัฒนธรรมสร้างสรรค์นะพร้อมด้วยคณะผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมผู้บริหารกรมส่งเสริมวัฒนธรรมผู้ทรงคุณวุฒิและคณะกรรมการตัดสินการประกวดนะคะแล้วก็มีแขกรับเชิญสุดพิเศษสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติค่ะเข้าร่วมในพิธีเปิดณศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะคะจากนั้นประธานในพิธีคณะผู้บริหารนะคะสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติก็ได้มีการเยี่ยมชมนิทรรศการค่ะคอสเพย์สู่ความเป็นไทยนะแล้วก็ร้านค้าคอสเพย์ค่ะณอาคารอเนกประสงค์ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยค่ะโดยนายพลภูมิวิพัฒน์ภูมิประเทศนะซึ่งเป็นผู้ช่วยนะคะรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้กล่าวว่าการประกวดเกี่ยวกับ ซี ดับเบิลยู ที สองพันยี่สิบห้า ในปีนี้เนี่ยมีการจัดขึ้นในแนวคิดของการสืบสานจินตนาการนะคะสร้างสรรค์วัฒนธรรมคอสเพย์ไทยค่ะซึ่งก็เป็นการผสมผสานจินตนาการจากวัฒนธรรม pop culture นะคะสากลเข้ากับเรื่องของอัตลักษณ์ไทยค่ะผ่านการนำวัสดุท้องถิ่นนะคะมาจัดทำเป็นชุดคอสเพย์ค่ะแล้วก็ดัดแปลงเพิ่มเติมลักษณะของวัฒนธรรมไทยเข้าไปมีบทบาทกลมกลืนอย่างลงตัวนะคะแล้วก็เหมาะสมรวมถึงยังมีการเปิดโอกาสให้คอสเพลเยอร์นะคะมีการแสดงพลังเรื่องของ Soft Power และความสามารถด้านของการออกแบบนะคะสวมบทบาทและถ่ายทอดเรื่องราวผ่านตัวละครอย่างสร้างสรรค์และก็เคารพวัฒนธรรมค่ะมีการต่อยอดสู่อาชีพในอนาคตด้วยนะคะด้านของนางยุติกาอิสรางกูลณอยุธยาค่ะซึ่งเป็นอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมก็ได้มีการเปิดเผยว่ากิจกรรมภายในงานเนี่ยมีการประกอบไปด้วยการประกวดคอสเพย์ประเภททีมประเภทเดี่ยวนะคะแล้วก็รวมไปถึงมีการแข่งขันระดับนานาชาติ Pop Culture Hiroshima สองพันยี่สิบห้า นะคะแล้วก็มี จี ไอ ซี โอ เอฟ International Cosplay Championship สอง พันยี่สิบห้า นะคะเพื่อที่จะคัดเลือกตัวแทนประเทศไทยค่ะเข้าร่วมการแข่งขันในระดับนานาชาติ รวมไปถึงกิจกรรมเวิร์กช็อปแล้วก็เสวนานะคะการจัดแสดงนิทรรศการคอสเพลย์สู่ความเป็นไทย แล้วก็มีร้านค้าคอสเพลย์ด้วยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งแล้วกลับมากับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
จากการติดตามข่าวสารปัจจุบันนี้เราจะพบเห็นว่า มีหลายคน ที่ถูกดำเนินคดีหรือถูกจับกุม หรือได้รับความเสียหายจากการที่เซ็นเอกสารต่างๆโดยที่ตัวเองนั้นไม่ได้อ่าน ไม่ได้เกี่ยวข้อง หรือบางครั้ง ถูกผู้บังคับบัญชาหรือนายจ้างขอร้องให้เซ็น ล่าสุดที่เราพบเห็นก็คือ มีผู้หญิงคนหนึ่ง ได้ไปเซ็นเอกสาร บัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้าน และถูกนายจ้าง นำไปเปลี่ยนแปลงเป็นผู้ถือหุ้นบริษัท และสุดท้ายโดนสรรพากรเรียกเก็บภาษีถึงห้าสิบกว่าล้าน หรือในกรณีที่ มีการเช่าบ้าน ผู้เช่าไม่ได้ดูเอกสารไม่ได้อ่านเอกสารแต่ได้ทำสัญญาเช่าลงไปต่อมาค้างค่าเช่า ปรากฏว่า ผู้ให้เช่าเข้ามาล็อกกุญแจ ยึดของในห้องหมด โดยตัวเองไม่ได้ดูว่าตอนที่เซ็นไปนั้น ไปให้ความยินยอมไปในสัญญาว่าหากผู้เช่าค้างชำระค่าเช่ายินยอมที่จะให้ผู้ให้เช่าเข้ายึดถือครอบครองห้องเช่าและยึดหน่วงทรัพย์สินในห้องเช่าไว้เป็นประกันความเสียหายทั้งหมดได้ เพราะฉะนั้นในวันนี้ จึงมาเตือน ผู้ที่ติดตามรายการนี้ว่า อย่าเซ็นถ้ายังไม่ได้อ่านข้อความ หลายๆเรื่องที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวันอย่างเช่นกู้ยืมเงิน ในสัญญากู้หลายครั้ง ที่ผู้ให้กู้ให้เราเซ็นชื่อเปล่าไว้ในเอกสาร โดยไม่ได้กรอกข้อความ หรือกรอกข้อความ หนึ่งหมื่น บาท เรายืมกัน หนึ่งหมื่น บาทแต่ในตัวสัญญากู้ เขียนเป็น หนึ่งแสน บาท ซึ่งเราก็ไม่ได้อ่านแต่เราก็เซ็น อย่าเซ็นเพราะเกรงใจเขามาขอร้องให้เราเซ็น ช่วยเป็นผู้ถือหุ้นให้หน่อยช่วยเป็นผู้จัดทำบัญชีให้หน่อยนะครับช่วยไปจดทะเบียนพาณิชย์ให้หน่อยนะครับซึ่งเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับบริษัทเขาเลยแต่ด้วยความเกรงใจญาติกันพี่น้องกันนายจ้าง อย่าเซ็นถ้ายังไม่รู้หรือไม่แน่ใจว่าเอกสารที่เขาให้เซ็นนั้นคือเรื่องอะไร อย่าเซ็นในขณะที่เราดีใจหรือเสียใจ เพราะเราจะไม่มีความระมัดระวังในเรื่องถ้อยคำ อย่าเซ็นในขณะที่ตกใจ รถชนกันนะครับขอให้เซ็นเอกสารเราก็ตกใจนะครับไปเซ็นเอกสารกลายเป็นเอกสารรับผิด เพราะฉะนั้นนะครับทุกครั้ง ที่จะเซ็นเอกสารใดๆ เราจะต้อง อ่านศึกษาเอกสารซะให้ชัดเจนก่อนและที่สำคัญสุดท้ายเลยนะครับคืออย่าเซ็นกระดาษเปล่า เพราะเราไม่รู้ว่าหลังจากเราเซ็นไปแล้วเขาจะไปกรอกข้อความอะไรแล้วเราจะได้รับความเสียหายอย่างมหันต์อย่างไร
ค่ะกลับมากับช่วงต่อไปของรายการนะคะคุณผู้ชมคะโดยในช่วงนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงเรื่องของการเตือนภัยมิจฉาชีพกันบ้างค่ะคุณผู้ชมโดยนางสาววงอเครือบุญสนค่ะซึ่งเป็นโฆษกประจำกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า ดี อี ฝ่ายการเมืองค่ะได้มีการเปิดเผยว่าในช่วงวันที่ สามสิบ มิถุนายนไปจนถึงวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะทางศูนย์ AOC หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หรือว่า Anti Online Scam Operation Center นะคะได้มีการรายงานเคสตัวอย่างค่ะอาชญากรรมออนไลน์ค่ะที่ประชาชนเนี่ยได้รับผลกระทบจากการถูกหลอกลวงจำนวน ห้า เคสด้วยกันค่ะประกอบไปด้วยคดีที่หนึ่งนะคะเป็นเรื่องของคดีหลอกลวงให้ลงทุนผ่านทางระบบคอมพิวเตอร์นะคะมูลค่าความเสียหายเนี่ยประมาณ ห้าจุดห้า ล้านบาทค่ะโดยผู้เสียหายเนี่ยจะพบโฆษณาสอนลงทุนเทรดหุ้นนะคะผ่านทางช่องทาง Facebook ผู้เสียหายก็มีการสนใจแล้วก็ทักไปลองสอบถามรายละเอียดผ่านทาง Messenger Facebook ค่ะแล้วก็มีการเพิ่มเพื่อนผ่าน ไลน์นะคะจากนั้นทางมิจฉาชีพจะสอนวิธีการลงทุนเทรดหุ้นต่างๆนะคะโดยมีผู้ที่แอบอ้างเป็นเจ้าของโบรกเกอร์มาเป็นผู้แนะนำในการลงทุนค่ะต่อมาก็จะมีการติดตั้งแอปพลิเคชันค่ะเพื่อที่จะลงทุนเทรดหุ้นนะในช่วงแรกเนี่ยก็สามารถที่จะถอนเงินจากระบบมาได้นะคะจึงโอนเงินลงทุนเพิ่มมากขึ้นแต่ไม่สามารถถอนเงินได้ค่ะมิจฉาชีพก็อ้างว่าจะต้องมีการชำระค่านักวิเคราะห์แล้วก็ค่าภาษีก่อนนะเมื่อชำระยอดเงินแล้วพบว่าไม่สามารถติดต่อมิจฉาชีพได้ผู้เสียหายก็เลยเชื่อว่าครั้งนี้ถูกมิจฉาชีพหลอกแล้วนะคะคดีที่สองค่ะก็คือคดีหลอกลวงให้โอนเงินค่ะเพื่อที่จะทำงานหารายได้พิเศษนะคะอันนี้ก็โดนกันเยอะมากเลยนะคะมูลค่าความเสียหายเนี่ย สองจุดสอง ล้านบาทค่ะโดยผู้เสียหายเนี่ยได้มีการพบโฆษณาเปิดร้านค้าออนไลน์ผ่านช่องทาง Facebook นะคะผู้เสียหายก็สนใจอยากหารายได้พิเศษค่ะจึงทักไปสอบถามรายละเอียดผ่านทาง Messenger นะคะแล้วก็เพิ่มเพื่อนทางไลน์เหมือนกันนะคะจากนั้นเนี่ยมิจฉาชีพก็จะมีการชักชวนให้ทำการเปิดร้านค้าออนไลน์นะคะผ่านทางช่องทาง TikTok ค่ะโดยมีการเลือกสินค้าที่สนใจนะคะเพื่อที่จะลงทุนแล้วก็ได้รับค่าคอมมิชชั่นเป็นค่าตอบแทนนั่นเองผู้เสียหายก็จะมีการเริ่มลงทุนนะคะโอนเงินเข้าไปในระบบค่ะระยะแรกเนี่ยก็ได้รับผลตอบแทนจริงภายหลังค่ะมิจฉาชีพก็เริ่มให้ลงทุนมากขึ้นค่ะคุณผู้ชมผู้เสียหายก็ต้องการที่จะ ขอยกเลิกแล้วก็ถอนเงินคืน มิจฉาชีพก็แจ้งว่าจะต้องมีการชำระค่าภาษีก่อนอีกแล้วค่ะ เพื่อเป็นการออกจากระบบนะคะ ส่วนคดีที่สามนะคะ คดีหลอกลวงให้โอนเงินเพื่อที่จะรับรางวัลค่ะ หรือว่าวัตถุประสงค์อื่นๆ มูลค่าความเสียหายเนี่ย หนึ่งจุดสาม ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ โดยผู้เสียหายก็มีการได้รับการติดต่อจากมิจฉาชีพผ่านทางโทรศัพท์ค่ะ อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ แจ้งว่าผู้เสียหายเนี่ยได้รับค่าประกันมิเตอร์ไฟฟ้าคืนค่ะ จากนั้นก็ให้มีการเพิ่มเพื่อนทางไลน์เหมือนกัน แล้วก็ให้สแกน คิว อาร์ Code นะ แล้วก็ทำตามขั้นตอนที่มิจฉาชีพแนะนำค่ะ เมื่อทำตามขั้นตอนเสร็จนะคะ ผู้เสียหายก็จะได้รับข้อความ เอส เอ็ม เอส ค่ะ จากธนาคารแจ้งว่ายอดเงินในบัญชีนั้นได้ถูกโอนออกไปจนหมดค่ะ โดยผู้เสียหายเนี่ยพยายามที่จะติดต่อมิจฉาชีพ แต่ไม่สามารถติดต่อได้นะ ส่วนคดีที่สี่ค่ะ เป็นคดีหลอกลวงให้กู้เงินนะคะ มูลค่าความเสียหายเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านบาทค่ะ ทั้งนี้ผู้เสียหายเนี่ยก็พบโฆษณาสินเชื่อกู้เงินนะคะ ผ่านทางช่องทาง Facebook ค่ะ ผู้เสียหายจึงสนใจทักไปสอบถามรายละเอียดนะคะ เกี่ยวกับการสมัครขอสินเชื่อผ่านทาง Messenger แล้วก็มีการเพิ่มเพื่อนทาง ไลน์ เหมือนกันค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยมิจฉาชีพก็จะมีการให้กรอกข้อมูลส่วนตัวนะคะ จากนั้นก็จะแจ้งว่ากรอกข้อมูลผิดพลาดค่ะ ทำให้ระบบเนี่ยไม่สามารถปล่อยสินเชื่อเงินกู้ได้ จะต้องโอนเงินค่ะ เพื่อให้ระบบเนี่ยทำการแก้ไข เมื่อสินเชื่อได้เมื่อสินเชื่อได้รับการอนุมัติค่ะ จึงได้รับเงินคืนผู้เสียหาย ผู้เสียหายก็หลงเชื่อค่ะ ก็โอนเงินไปหลายครั้งด้วยกันต่อมาค่ะ มิจฉาชีพก็แจ้งว่าสินเชื่อได้รับการอนุมัตินะคะ ให้รอเงินโอนเข้าบัญชีธนาคารภายหลังผู้เสียหายไม่ได้รับเงินสินเชื่อนะคะ แล้วก็เงินที่โอนคืนไปจึงได้ติดต่อกลับ แต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้เช่นกันค่ะ แล้วก็คดีที่ห้านะ คดีหลอกลวงให้โอนเงินค่ะ เพื่อที่จะหารายได้พิเศษอีกเหมือนกันนะ มูลค่าความเสียหายเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาทนะคะ โดยผู้เสียหายก็ได้รับติดต่อจากมิจฉาชีพนะคะ ผ่านทางช่องทาง Facebook นะ ชักชวนหารายได้พิเศษนะคะ ผู้เสียหายสนใจทักไปสอบถามรายละเอียดอีกเหมือนกันนะ โดยมิจฉาชีพก็อ้างว่าเป็นงานด้านการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับสื่อโซเชียลมีเดียนะ จากนั้นก็มีการทำแบบสอบถามความคิดเห็นนะ ต่อมาก็มีการดึงเข้ากลุ่มไลน์เหมือนกันค่ะ แล้วก็ให้ทำกิจกรรมดาวสินค้าที่สนใจเพื่อรับค่าคอมมิชชั่นเป็นการตอบแทนนั่นเองในช่วงแรกเนี่ยทำแล้วก็ได้เงินจริงนะ มิจฉาชีพก็อ้างว่าหากเข้าร่วมกิจกรรม ต่อเนี่ยต้องโอนเงินเพื่อที่จะเข้าร่วมนั่นเอง ผู้เสียหายจึงโอนเงินเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะคุณผู้ชมจนกระทั่ง มูลค่าเนี่ยมันสูงขึ้นค่ะ จึงอยากจะถอนเงิน แต่ก็ไม่สามารถถอนเงินได้อีกเหมือนเดิมนะคะ อ้างว่าต้องชำระค่าภาษีก่อนถึงจะถอนเงินได้นะ หากว่าไม่โอนค่าภาษีก็จะมีความผิดตามกฎหมายนะ โดยมิจฉาชีพเนี่ยก็คือถูกมิจฉาชีพหลอกนั่นเองนะ โดยนางสาววงอเครือก็ขอให้ประชาชนนะคะ ยึดสี่ไม่นะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง ไม่กดลิงก์ สอง ค่ะ ไม่เชื่อนะคะ สาม ไม่รีบนะคะ และ สี่ ไม่โอนก่อนที่จะทำธุรกรรมใดๆนะคะ ก็อย่ากดลิงก์เว็บไซต์ค่ะคุณผู้ชมหรือว่าดาวน์โหลด แล้วก็อัปโหลดแพลตฟอร์มที่มีการส่งต่อจากช่องทางที่ไม่แน่ใจนะ โดยกระทรวงดีอีก็ได้เร่งดำเนินการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ทุกรูปแบบนะ ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะ รวมไปถึงเผยแพร่ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันอาชญากรรมออนไลน์นะ ผ่านทางศูนย์ เอ โอ ซี ค่ะ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาที่ส่งต่อกับประชาชนอย่างต่อเนื่องนะคะ หากว่าประชาชนโดนหลอกออนไลน์ค่ะ ให้โทรแจ้งดำเนินการนะ ระงับอายัดบัญชีนะ เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ค่ะ มีการแจ้งเบาะแสข่าวปลอม และอาชญากรรมออนไลน์ทุกรูปแบบนะ โทรสายด่วน หนึ่ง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  ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี แอท แอนตี้เฟคนิวส์เซ็นเตอร์ หรือว่าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แอนตี้เฟคนิวส์เซ็นเตอร์ ดอท คอม นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งแล้วกลับมากับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทย
ค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวกลับมากับช่วงต่อไปของรายการนะ ช่วงนี้จะเป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของคนไทยค่ะว่าการคว้าแชมป์ของน้องเติ้ลนะคะ ทัศนพลอินทรภูวศักดิ์ค่ะ ซึ่งเป็นนักแข่งฟอร์มูล่าทรีดาวรุ่งพุ่งแรงชาวไทยนะ จากทีม คัมโปสเรซิ่งค่ะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินแล้วก็มีการคุ้นชื่อน้องเติ้ลกันมาแล้วบ้างนะ โดยครั้งนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ค่ะ ที่นักแข่งชาวไทยค่ะ สามารถคว้าแชมป์ฟอร์มูล่าทรีที่สนาม Silverstone Circuit นะคะจากการแข่งขันรายการ เอฟ ไอ เอ Formula ทรี Championship British Round Sprint Race นะคะ สองพันยี่สิบห้า รายการ เอฟ ไอ เอ Formula ทรี Championship ค่ะ เมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพ พันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาค่ะ โดยเติ้ลทัศนพล อินทรภูวศักดิ์ค่ะ จบผลงานสนามนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมนะในการแข่งขันสนามที่ เจ็ด ที่ Silverstone Circuit เมือง Silverstone ประเทศอังกฤษนะโดยออกสตาร์ทเป็นลำดับที่ หนึ่ง คว้าแชมป์รายการ เอฟ ไอ เอ Formula ทรี Championship British Round Sprint Race สองพันยี่สิบห้า มาครองได้สำเร็จนะคะซึ่งหลังจากการคว้าแชมป์นะคะ ตัวของน้องเติ้ลเองนะคะก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ว่าตัวเองเนี่ยรู้สึกขอบคุณแล้วก็รู้สึกดีมากๆนะคะเราผ่านฤดูกาลที่ยากลำบากมามากแต่จังหวะของผมเองยังดีอยู่เสมอที่จะอยู่ top five เราพยายามเต็มที่กับเรื่องนี้มาตลอด แล้วก็ช่วงสุดสัปดาห์นี้ โชคไม่ดีที่รอบคัดเลือกมีปัญหาและความผิดพลาดเป็นจากทางฝั่งของผม ดังนั้นผมจึงจบการแข่งขันด้วยอันดับที่ สิบสอง และวันนี้เราก็ออกสตาร์ทด้วยตำแหน่ง pole พูดตามตรงส่วนตัวผมคิดว่าผมจัดการการแข่งขันได้ค่อนข้างดี แล้วก็คว้าชัยชนะมาได้ และผมมีความสุขมากๆครับ คิดว่าชัยชนะครั้งนี้ทำให้ผมมีความมั่นใจมากขึ้น และหวังว่าเราจะรักษาโมเมนตัมนี้ไปจนจบฤดูกาลครับ อันนี้ก็แสดงความยินดีกับน้องเติ้ลนะกับตำแหน่งแชมป์แล้วก็ให้กำลังใจน้องเติ้ลกันต่อไปด้วยนะคะ มาต่อกันที่เรื่องของสุขภาพจิตกันบ้างนะคะคุณผู้ชม โดยนายแพทย์กิตติศักดิ์อักษรวงศ์ค่ะอธิบดีกรมสุขภาพจิตก็ได้มีการเผยถึงกรณีก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมที่มีบุคลากรทางการศึกษาเสียชีวิตนะคะ โดยมีปัจจัยเกี่ยวกับความเครียดเรื่องของการทำงานนั่นเองนะคะ ถือว่าเป็นสัญญาณเตือนสำคัญเลยที่สะท้อนถึงแรงกดดัน แล้วก็ภาระงานในกลุ่มของผู้ปฏิบัติงานนะคะ โดยเฉพาะในหน่วยงานที่มีบุคลากรไม่เพียงพอค่ะทำให้ต้องรับผิดชอบงานเกินขีดความสามารถนะ ซึ่งก็เสี่ยงต่อการเกิดภาวะหมดไฟในการทำงานหรือว่า Burnout Syndrome นั่นเองนะคะ หลายคนก็อาจจะมีความสับสนเรื่องของอาการโรคนี้กับโรคซึมเศร้านะ ซึ่งภาวะหมดไฟในการทำงานเนี่ยเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจค่ะ ที่เกิดจากความเครียดเรื้อรังในการทำงานนะ ซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตแล้วก็คุณภาพชีวิตในระยะยาวค่ะ โดยทางกรมสุขภาพจิตก็ได้มีการขอความร่วมมือจากผู้บริหารเพื่อนร่วมงานและคนใกล้ชิดนะคะในการที่จะช่วยสังเกตสัญญาณเบื้องต้นของผู้ที่อาจเผชิญกับความเครียด หรือภาวะหมดไฟในการทำงาน Burnout Syndrome ค่ะ โดยมีอาการสำคัญ สาม ประการก็ได้แก่ หนึ่ง เรื่องของความเหนื่อยล้าทางอารมณ์ค่ะ รู้สึกหมดแรงใจอารมณ์หดหู่นะ สอง การมองตนเองในแง่ลบค่ะ สูญเสียความรู้สึกประสบความสำเร็จ รู้สึกหมดพลังแล้วก็ไม่อยากทำงานนะ สาม การมองความสัมพันธ์ในที่ทำงานอย่างห่างเหินหรือเป็นลบค่ะ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสัญญาณเตือนสำคัญของสุขภาพจิตที่อาจจะส่งผลกระทบในระยะยาวหากว่าไม่ได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมนะคะ โดยเรื่องของแนวทางการจัดการภาวะของ เบิร์นเอาท์ หรือว่าหมดไฟเนี่ยคุณผู้ชมทางกรมสุขภาพจิตนะคะก็ได้ขอแนะนำให้ทุกคนเนี่ยตระหนักถึงสัญญาณเตือนของภาวะหมดไฟนะคะพบว่า ตนเองหรือว่าคนใกล้ชิดนะมีอาการเหล่านี้ควรที่จะเปิดใจค่ะพูดคุยหรือว่าปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะโดยใช้แนวทางการจัดการนะคะได้แก่ หนึ่ง เรื่องของการพัฒนาทักษะการสื่อสารการแก้ปัญหาแล้วก็ความยืดหยุ่นนะสองเปิดใจรับฟังแล้วก็เคารพความคิดเห็นที่แตกต่างนะสามแสวงหาความช่วยเหลือจากที่ปรึกษาแล้วก็ผู้ที่เชื่อถือไว้ใจได้นะสี่คือหาเวลาเข้าร่วมกิจกรรมสร้างสุขภาพทั้งกายและใจค่ะโดยนายแพทย์กิติศักดิ์นะคะก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าเพื่อที่จะป้องกันพฤติกรรมการเลียนแบบการฆ่าตัวตายซึ่งอาจเกิดขึ้นในกลุ่มเปราะบางทางจิตใจค่ะโดยเฉพาะผู้ที่มีประวัติเคยมีความคิดหรือพฤติกรรมทำร้ายร่างกายตนเองมาก่อนนะคะทางกรมสุขภาพจิตก็ขอความร่วมมือจากทางสื่อมวลชนนะคะแล้วก็สาธารณชนในการสื่อสารอย่างรับผิดชอบนะคะหลีกเลี่ยงการเผยแพร่จดหมายลาข้อความสั่งเสียหรือว่ารายละเอียดวิธีการเสียชีวิตนะคะเพราะว่าเนื้อหาเหล่านี้เนี่ยอาจจะกระตุ้นความรู้สึกเลียนแบบค่ะหรือว่าผลักดันให้ผู้ที่อยู่ในภาวะเครียดสูงเนี่ยตัดสินใจในทางเดียวกันโดยที่ไม่ได้ตั้งใจค่ะโดยในทางสื่อสาร ที่ปลอดภัยนะคะควรที่จะเน้นการให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์อย่างเช่นเรื่องของการแสดงความเสียใจการให้กำลังใจครอบครัวผู้เสียชีวิตนะคะแล้วก็การตอกย้ำถึงความสำคัญของสุขภาพจิตค่ะแล้วก็มีการแนะนำช่องทางขอความช่วยเหลือที่เข้าถึงง่ายนะคะทั้งนี้หากพบผู้ที่มีภาวะเครียดวิตกกังวลหรือมีความคิดที่จะทำร้ายตนเองนะสามารถโทรปรึกษาสายด่วนสุขภาพจิต หนึ่งสามสองสาม ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะเพราะว่าความรู้สึกเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้หากได้รับความเข้าใจแล้วก็ดูแลจากคนรอบข้างและทีมสุขภาพจิตที่พร้อมให้ความช่วยเหลือค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งแล้วกลับมากับช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ
จากการวิจัยพบว่าหนูที่ได้รับควันบุหรี่ไฟฟ้าจะหาอาหาร ได้ช้า เนื่องจากนิโคตินทำให้เซลล์สมองอักเสบส่งผลต่อการประมวลผล ดูดิ ยังหาไม่เจอ ช่วยเขาหน่อย ช่วยเขาอีก ช่วยเขาอีก นี่ช่วยสุดๆแล้วนะ
มีผลต่อสมองด้วยเหรอเนี่ย มีผลต่อสมองด้วยเหรอเนี่ย มีผลต่อสมองด้วยเหรอเนี่ย
ค่ะกลับมากับช่วงสุดท้ายของรายการนะคะคุณผู้ชมเรื่องเล่าในต่างแดนวันนี้จะไปชมสถานที่ท่องเที่ยวค่ะที่มีความเป็นธรรมชาติมากๆแล้วก็งดงามมากๆเลยนั่นคือฟอร์ดนะคะดินแดนแห่งรอยแยกของธรรมชาติแห่งประเทศนอร์เวย์นั่นเองนะคะหากพูดถึงฟอร์ดนะคะหลายคนก็จะนึกถึงภาพของหุบเขาสูงชันนะที่มีน้ำทะเลสีเขียวอมฟ้าไหลลึกเข้าไปในแผ่นดินค่ะ อาจจะดูเหมือนภาพฝันแต่ว่าแท้จริงแล้วมันเป็นภาพจริงที่อยู่ตรงหน้านั่นเอง ประเทศนอร์เวย์นั่นเองนะฟอร์ดเนี่ยเป็นภูมิประเทศที่เกิดจากการกัดเซาะของธารน้ำแข็งเมื่อหลายหมื่นปีก่อนค่ะ เมื่อน้ำแข็งละลายก็จะเกิดเป็นอ่าวลึกแคบที่มีภูเขาล้อมรอบนะคะ ทั้งสองข้างเป็นเส้นทางน้ำที่เหมือนรอยแยกในแผ่นดิน แต่ว่ากลับงดงามแล้วก็สงบอย่างเหลือเชื่อเลยทีเดียวนะคะ นอร์เวย์เนี่ยนะคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีฟอร์ดมากที่สุดในโลกนะ มีอยู่ หนึ่งพัน แห่งนะ แต่ที่โด่งดังที่สุดเลยก็คือไกแลงเงอร์ฟอร์ดค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของนอร์เวย์นั่นเองนะคะ ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกตั้งแต่ปี สองพันห้า ค่ะ ที่นี่นะคะคุณผู้ชมคือร่องน้ำลึกค่ะที่สลักเข้าไปในภูเขาสูงชันทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็ในวันที่หมอกบางปกคลุม เราจะรู้สึกราวกับล่องลอยอยู่ในความฝันแห่งเทพนิยายเลยทีเดียวนะคะ ภูเขาภูผาสูงตระหง่านทั้งสองข้างนะ เหมือนเป็นผนังที่กักเก็บเสียงโลกภายนอกเอาไว้นะ คุณจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ดังรบกวน ไม่มีเสียงตะโกนของผู้คน มีเพียงเสียงน้ำตก แล้วก็เสียงของหัวใจคุณเท่านั้นนะคะ นักเดินทางที่มาเยือนไกแรงเงอร์บางคนเลือกที่จะพายเรือคายักค่ะ ท่ามกลางผืนน้ำสีเขียวอมฟ้า บางคนก็เดินขึ้นเขานะคะคุณผู้ชมเพื่อที่จะไปมองวิวจากฟูดานยูเวสนะคะ ซึ่งเป็นจุดชมวิวที่มองเห็นจุดโค้งของฟอร์ดเบื้องล่างได้กว้างไกลนะ ที่นี่ไม่มีแม่น้ำใหญ่ไหลลงมาค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าน้ำจากภูเขาหิมะจะละลายแล้วก็ไหลเป็นสายน้ำเล็กๆนะคะผสานรวมกันจนเกิดเป็นน้ำตกนับไม่ถ้วนเลยทีเดียวนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือ Seven Sister Waterfall ค่ะคุณผู้ชมที่ไหลรินลงมาจากหน้าผาสูงกว่า สองร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ เหมือนกับม่านบางเบาของเทวดานะ สำหรับบางคนเนี่ยคุณผู้ชมไกแรงเงอร์อาจไม่ใช่เพียงที่ท่องเที่ยวธรรมดานะ แต่ว่าเป็นที่ของการปลดปล่อยจากความเร่งรีบนะ ปลดปล่อยจากความกังวล ปลดปล่อยจากความอ่อนล้าในจิตใจนะ แล้วก็เปิดใจให้เราเนี่ยกลับมาเชื่อมต่อกับธรรมชาติและตนเองนะ เนื่องจากว่าไกแรงเงอร์ฟอร์ดไม่เป็นเพียงแค่สถานที่ท่องเที่ยวนะ แต่ว่ายังเป็นแหล่งมรดกโลกทางธรรมชาติของผู้ชมที่อยู่ภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวของรัฐบาลนอร์เวย์นะคะ โดยเฉพาะองค์กรที่ชื่อว่าศูนย์ฟอร์ดแห่งนอร์เวย์นะคะ ก็จะมีหน้าที่ในเรื่องของการอนุรักษ์ระบบนิเวศพัฒนาความรู้ แล้วก็มีการส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนด้วยนะคะ โดยภายในปี สองพันยี่สิบหก ค่ะคุณผู้ชมทางรัฐบาลนอร์เวย์นะคะ ก็จะมีการออกกฎหมายห้ามเรือที่ใช้พลังงานฟอสซิลเข้านะคะคุณผู้ชมไกแรงเงอร์ฟอร์ดเนี่ยก็คือเข้าไม่ได้เลยทั้งหมดก็คือเพื่อที่จะปกป้องเรื่องของคุณภาพน้ำคุณภาพอากาศนะรวมไปถึงลดผลกระทบต่อสัตว์น้ำที่อาศัยอยู่ในฟอร์ดด้วยนะนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมยังมีนโยบายเรื่องของ Zero Emission Tourism ค่ะหรือว่า การท่องเที่ยวแบบปล่อยคาร์บอนเป็นศูนย์ในอนาคตค่ะคุณผู้ชมเพื่อที่จะส่งเสริมให้กับผู้ประกอบการนะหันมาใช้เรือพลังงานไฟฟ้าค่ะหรือแม้แต่เรือคายักนะคะซึ่งเป็นพาหนะไร้มลพิษนะคะเพราะว่าการรักษาฟอร์ดให้คงอยู่นะคุณผู้ชมไม่ใช่แค่หน้าที่ของชาวนอร์เวย์นะคะแต่คือบทเรียนของโลกใบนี้ว่าการดื่มด่ำนะคะกับความงดงามของธรรมชาติไม่ควรที่จะแลกมาด้วยการทำลายค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะหมดเวลาสำหรับรายการในวันนี้แล้วนะคะดิฉันและทีมงานก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ